สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้ววันนี้ Vlog ep นี้เราจะพาไปดูกันว่าเราจัดส่งของเป็นพาเลทกันยังไง และสมมุติว่ามีลูกค้ามาแบ่งพาเลทเราจะแบ่งให้ลูกค้ายังไง แล้วเราคิดราคายังไงนะครับ
ไอ้ข้างหลังนี่คืออะไร
ข้างหลังนี้ก็คือพาเลทที่เราบรรจุแล้ว อันนี้คือกล่องของเราครับ อันนี้เป็นกล่องเบอร์หนึ่งของเรา กล่องเบอร์หนึ่งก็คือกล่องไซส์กลาง ซึ่งบนพาเลทเนี่ยจะบรรจุได้บรรจุได้กี่ชิ้นครับหนึ่งอุ้ยไม่ใช่กล่องเบอร์หนึ่งนี่นี่กล่องเบอร์สาม <laughs> ใช่ไหม
นับเลย
สามหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคูณสามเป็นสิบห้าก็ถ้าเป็นกล่องเบอร์สามก็จะบรรจุอยู่บนพาเลทได้สิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบห้าใบครับ ก็สามารถดูรายละเอียดว่าหนึ่งพาเลทจะบรรจุกล่องได้กี่ชิ้นตามนี้ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรนอกจากดูพาเลท
คือวันนี้เราได้คำถามจากลูกค้ามาเยอะครับว่าเวลาเราส่งเราคิดค่าใช้จ่ายยังไง คิดเป็นน้ำหนักหรือว่าคิดเป็นพื้นที่พาเลทคิดเป็นยังไงครับ
เราคิดเป็นพื้นที่พาเลทเพราะว่าน้ำหนักต่อกล่องห้ามเกิน ยี่สิบ กิโล
ใช่ครับ เราจะกำหนดน้ำหนักต่อกล่องเนี่ยครับ อันนี้คือหนึ่งกล่อง ห้ามเกิน ยี่สิบ กิโลต่อกล่องครับ ส่วนค่าใช้จ่ายที่เราจะคิดในการจัดส่ง เราจะคิดเป็นตามพื้นที่ที่ใช้อยู่บนพาเลทนี้ สมมุติว่าลูกค้ามีของมาแล้วเขาอยากจะรู้ว่าส่งกับเราจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อย่างแรกเลยเขาก็ต้องบอกขนาดของกล่องลูกค้าก่อนว่าขนาดของกล่องลูกค้าน่ะมีขนาดเท่าไหร่ แล้วสินค้าด้านในเป็นอะไร เพื่อที่เราจะได้มาวัดขนาดเทียบกับพาเลทของเรา สมมุติว่าลูกค้ามีกล่องของตัวเอง เราก็อยากจะรู้ขนาดของกล่องลูกค้าเพื่อมาจัดวางบนพาเลทของเราครับ ซึ่งพาเลทของเราเนี่ยมันจะมีขนาดมาตรฐานอยู่ที่ สี่สิบคูณสี่สิบแปด สูง สี่สิบห้า มันจะมีพาเลท extra ที่เป็นพาเลทสูงก็จะทำให้ได้สูงกว่านี้อีก แต่ว่ามันก็จะกินพื้นที่ค่าใช้จ่ายเป็นสองพาเลทไปเลย ถ้าสมมุติว่าของลูกค้ามันสูงเกินไป
เรามาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า เพราะเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้
ถ้าพูดง่ายๆก็คือตอนนี้นะครับสำหรับตอนนี้ที่เราถ่ายวิดีโอกันอยู่คือหนึ่งพาเลทอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย แต่ว่าจะต้องบอกก่อนว่าราคานี้เป็นราคา base ที่จะส่งไปแค่โกดังของเราที่อเมริกาครับ สมมุติว่าลูกค้ามีการจัดส่งต่อ หนึ่ง คือส่งเข้า เอฟ บี เอ ก็คิดค่าใช้จ่ายตามที่ Amazon คิด ช่วงนี้มันจะอยู่ประมาณกล่องละ สิบ เหรียญครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะส่งไป door to door ก็คือส่งไปสักที่หนึ่งที่อเมริกา ก็ค่าใช้จ่ายจะขึ้นอยู่กับระยะทางครับ เราจะคิดเป็นสองแบบครับ ถ้าลูกค้าส่งเป็นพาเลทราคาก็จะเป็น rate ของพาเลทถ้าเป็นกล่องก็จะเป็นเหมือนการใช้การจัดส่งทั่วไป แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าราคาของเราอัปเดตที่ไหน ผมจะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ตรงนี้ครับ จะเป็น rate ราคาที่เรา fix ไว้ง่ายๆครับ ถ้าหันกลับไปข้างหลัง ตู้มาพอดีครับ อันนี้คือตู้ สองสองศูนย์เจ็ด ของเรา เดี๋ยวผมไปเรียกเขามาโบกรถก่อน รอกำครับ
เอาจริงๆ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการเอาตู้เข้ามาในบนพื้นที่บริษัทเราเพื่อในใช้ในการโหลดตู้ค่ะ ตู้มาถึงที่บริษัทเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยมีคำถามว่าเราสามารถส่งยกตู้ได้ไหม
ครับ ปกติการส่งยกตู้เขาจะเรียกกันว่า เอฟ ซี แอล หรือว่า Full Container Loading แล้วก็การส่งแบบแบ่งตู้ก็คือเขาเรียกกันว่า แอล ซี แอล ครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราส่งอยู่ก็คือเป็นการส่งแบบแมวแมวนี้ อันนี้สินค้าลูกค้า เป็นการส่งแบบ แอล ซี แอล ครับ ก็คือจะเป็นการแบ่งตู้เพื่อส่งมีลูกมีลูกค้าหรือว่ามี vendor หลายเจ้าอยู่ในหนึ่งตู้ครับ ซึ่งถ้าถามว่าเราส่งแบบ Full Load Container ได้ไหม ก็ตอบว่าได้ครับ แต่ว่าลูกค้าก็อาจจะต้องติดต่อมาเป็นแบบเคสพิเศษสำหรับการส่งทางตู้ครับ วันนี้ก็จะตรงกับวันที่เราโหลดตู้ สองสองศูนย์เจ็ด พอดีครับ ก็เราจะมีบรรยากาศการโหลดตู้ สองสองศูนย์เจ็ด ให้ดูแบบเล็กน้อยครับ ครับที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็คือบรรยากาศการโหลดตู้ สองสองศูนย์เจ็ด ของเรานะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ วิดีโอหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาอัปเดตให้ฟังอีก ติดตามเราได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ